สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ อ่าวันนี้ก็กลับมาที่ คอกควายของพี่สมยศนะครับ อ่าวันนี้เปิด สามแม่นะครับ วันนี้
ครับ
โอ้เกือบ หลายชีวิตนะครับ วันนี้หลายชีวิตเกือบสิบชีวิตเลยนะครับสามแม่นะครับ ทั้งท้องทั้ง อะไรทุกแม่เลยนะครับพี่สมยศสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ารบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อสมยศนะครับ อยู่หมู่หกตำบลหนองยายดาอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีครับผม
ครับเปิดโทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดสอง สองสามห้าสามครับ
ครับวันนี้เราเปิดสามแม่
ครับผม
แล้วก็มีลูกติดเป็นพวนเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเอาแม่นี่ก่อนเลยครับแม่นี่ก่อนเลยแม่นี่ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อแม่สวยครับ
ชื่อแม่สวยเนาะเออลองลองจูงมาอย่างนี้ดิแม่สวย
สวยไหม
แม่สวยเนี่ยให้ลูกกี่ตัวแล้ว
ตัว ตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สามในท้องนะครับ
ครับ
เอ่อส่วนสูงเท่าไหร่นะแม่สวยเนี่ย
ส่วนสูงร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะครับมีลูกติดกี่ตัว
มีตัวนะครับ
มีลูกติดตัวหนึ่งเป็นเพศ
เป็นเพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้นะครับ อ่าแล้วเปิดเท่าไหร่นะแม่เนี้ย
ตัวนี้หกหกหมื่นห้าครับผม
เปิดหกหมื่นห้า อยู่ในท้องนี่เป็นลูกของใครครับ
เป็นอ่าเป็นพ่อเก่า เป็นลูกทองตีโตครับ
อ๋อพ่อเขาเป็นลูกของทองตีนโตนะครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะพ่อที่ทับเนี่ย
ภูเพชรภูเพชรครับ
ภูเพชรนะครับเมื่อก่อนเจ้าภูเพชรอยู่นี่
ครับ
นะครับคุมฝูงอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ทับไว้กี่เดือนแล้วนะเนี่ย
ประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือน
สามเดือนครึ่งอะครับประมาณ
สามเดือนครึ่งนะครับคือตอนนี้คือรับรองหรือยังว่าติดแล้ว
ก็ คิดว่าน่าจะติดเพราะว่ามันไม่มีอาการแล้ว
อ๋อคือเจ้าของนี่มั่นใจมากนะครับว่าติดนะครับเพราะว่าแต่ว่าการซื้อขายถ้าเกิดขึ้นเนี่ยก็จะตรวจให้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าตรวจให้นะครับว่า
ก็คือเรียกหมอเรียกอะไรมามาเช็คดู
เอ่อเรียกหมอมาตรวจให้เพื่อความสบายใจของท่านผู้ชมนะครับที่ซื้อไปนะครับ อ่านี่คือแม่สวยนะอัตลักษณ์ของแม่สวยนี่ก็ อาจะมีตาแต้มนะครับให้ลูกกี่ตัวแล้วนะ
อ่า ตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามในท้องนะครับมีตาแต้มมีปากสีขาวแม่นี้เป็นแม่ไทยครับแม่ไทยร้อย นะครับ อ่า แข้งขาดีครับเล็บดี ฉีกหางนะครับกลมฉีกหาง อ่าลักษณะของลูกอ่ะตัวนี้คือลูกเขาไหมเนี่ย นี่เนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับตัวตัวเล็กตัวเล็กข้างข้างหลัง
อ๋อไม่ใช่นะ ส่วนสูงร้อยสามสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าร้อยสามสิบนะครับมีความยาว เนี่ยครับแม่สวยนี่ลักษณะของแม่สวยนะครับจะมีความยาวเนื้อหนัง อ่า ก็เป็นแม่เนื้อหนังดีนะครับหนา อ่าถุงเท้าขาวชัดเจน อ่าตำหนิไม่มีที่ไหนเนาะหางไม่ดอก
ไม่มี ไม่มีครับ
หางไม่ดอกขาไม่เจ็บอะไรนะครับท่านผู้ชมครับทุกอย่างตำหนิไม่มีเลยนะครับ อ่าอยู่ในท้องเนี่ยจะบอกว่าเป็นหลานทองตีนโตก็ได้เนาะ
เป็นหลานนะฮะ
อ่าเป็นชั้นหลานนะครับเพราะว่าลูกที่ตัวที่มาทับเนี่ยเจ้าภูเพชรเนี่ยเป็นลูกเลยนะครับเป็นลูกของทองตีนโตนะครับ
คือเป็นหลานครับ
อยู่ในท้องเนี่ยประมาณสามเดือนครึ่งนะ เอ่อตอนนี้ก็ อ่าความมั่นใจของเจ้าของว่าติดแน่ๆ อ่าแต่ว่า จะตรวจให้นะครับท่านผู้ชมที่มาซื้อเนี่ยจะตรวจท้องให้ อ่าดูทางท้าย ท้ายดีครับท้ายเต็มท้ายมะนาวตัดนะครับเต็มเปี้ยเลย พวงหางใหญ่สำหรับแม่สวยเนี่ยพวงหางใหญ่ดกนะครับ ตัวนี้ใช่ไหมลูกเขาอ่ะ
ใช่ครับเพศเพศผู้นะ
นี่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  ลูกเป็นลูกเป็นพ่อไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นพ่อที่พ่อคุ้มฝูงของข้างบ้านเนี่ยฮะพ่อข้างบ้านนะครับ
อ๋อ เป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
เป็นลูกของพ่อฝูงนะครับโอ้ก็ดูดีเหมือนกันครับลักษณะก็ออกยาวๆเหมือนแม่ แข้งขาสูงลอยดีครับกี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็ประมาณสี่เดือนนะครับ
ประมาณสี่เดือน
ครับ
โอ้ เป็นเพศผู้นะครับแข้งขาดีครับอืม ตัวนี้นะครับเป็นลูกของแม่สวย อ่านี่ประมาณสี่เดือนนะครับอยู่ในท้องแม่นี่ก็น่าจะสามเดือนนิดๆเนาะ
ครับครับประมาณนั้น
เออเป็น ทำไมมันทับไวจังเลยมันเป็นยังไงมัน
อ๋อเพราะว่าบางทีมันเป็นเขาเรียกเป็นสัตว์หัวลูกอะครับ
ลูก สัตว์หัวลูกใช่ไหม
ครับก็พอคลอดมาปุ๊บก็ประมาณ ยี่สิบสองวัน
คลอดมากี่วันโอ้ประมาณยี่สิบสองวันแม่ขึ้นสัตว์
<laughs> ใช่
โอ้ช่วงนั้นพอดี
ตัวผู้อยู่ก็
มีพ่อคุมอยู่พอดี
ใช่ใช่ครับ
เออ
พ่ออยู่ก็เลยจัดการ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ทับผสมนะฮะ
เป็นสัตว์ไวนะสายนี้นะ เออ นี่ครับ ลูกตัวนั้นนะครับกับแม่กับแม่สวยเนี่ยครับหกหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
อยู่ในท้องเนี่ยอ่ามั่นใจว่าติดแน่นอนครับเพราะว่าอาการก็นิ่งตั้งแต่ทับมาเนาะ
นิ่งฮะ ไม่ไม่ไม่มีอาการแล้ว
เออ เอาละปะเราไปดูแม่ต่อไป ออกมาแล้วท่านผู้ชมครับแม่ที่สองนะครับแม่นี้มีชื่อว่า
อันนี้ชื่อแม่สายครับ
ชื่อแม่สายนะครับแม่สายเนี่ย
ครับผม
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้านะครับอยู่ในท้องก็มีเนาะ
ครับ
อยู่ในท้องกี่เดือนครับ
ก็ไล่ไล่ ใกล้เคียงกับตัวนู้นก็ประมาณสามเดือนนิดๆฮะ
ประมาณสามเดือนนิดๆโอ้ก็ เป็นลูกของเจ้าภูเพชรเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออ
เจ้าภูเพชรครับ
แล้วมีลูกติดกี่ตัว
อันนี้สองตัวครับมีลูกติด
ลูกติดสองตัวก็คือครอบครัวนี้สามชีวิตกับหนึ่งหัวใจ
ใช่ครับ
เออเปิดเท่าไหร่ครับตอนนี้
เปิดไว้ที่แสนหกครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ลูกตัวโตเป็นเพศอะไรที่ติดเขาเนี่ย
เพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้ แล้วลูกตัวเล็ก
เป็นเพศเมียเป็นเป็นลูกเบิ้มครับ
เป็นเพศเมีย ลูกเบิ้มพันล้านมีหลอดใบเนาะ
มีครบครับมีใบ
เออมีหลอดใบนะครับท่านผู้ชมครับนี่นี่นี่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ตัวนี้ไหมเนี่ย
ใช่ครับคู่นี้เลยฮะ
นี่ นี่ครับตัวนี้เลยครับตัวนั้นคือพี่เขา
ใช่ครับ
นี่ ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับเป็นตัวพี่ตัวนี้ตัวน้องเนี่ยเป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับมีหลอดใบนะครับ อ่าอยู่ในท้องแม่อีกกี่เดือน
ประมาณสามเดือน
ได้เรียกกันกับแม่นู้นก็น่าจะสามเดือนนิดๆนะครับ
ใช่สามเดือนนิดๆครับ
เออเป็นลูกของเจ้าภูเพชรหรือว่าเป็นหลานของทองตีนโตนะครับอยู่ในท้องนี่นะ
ครับ
เออถ้าซื้อขายกันก็ตรวจให้ด้วยตรวจให้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้สามารถตรวจได้แล้วนะ
ใช่ตรวจได้แล้วตอนนี้
เออสามารถตรวจได้แล้วนะครับ อ่าความสูงของแม่นี่ร้อยสามห้าเนาะ
ครับผม
เออลักษณะของแม่นะครับ ก็มีตาแต้มนะครับเออเขาให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
เอ่อประตัวที่ห้าในท้องนะฮะ
ตัวที่ห้าอยู่ในท้องนะครับแล้วก็
ครับผม
แม่นี้เป็นแม่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ไม่มีปนโมล่าแล้วก็มีใบหูสีขาวนะครับจุดรอบคางมีนะครับอ่องอ่องก็มีแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่ชัดเจนมาก อ่าถุงเท้าชัดเจนมากนะครับแล้วก็เล็บดี อ่าเล็บดีแล้วก็ลักษณะของแม่นี่นะครับ เป็นแม่โครงโครงสร้างดีนะครับโครงสร้างดี อ่ามีความยาวมีอ่างนะครับ อ่า รังนมนะครับสีชมพูนะครับสีชมพู แข้งขาใหญ่ดีครับเล็บดีเดี๋ยวลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่ แข้งขาใหญ่นะครับเล็บใหญ่ อ่ามีตาแต้มนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกแป๊บหนึ่ง อ่านะครับลูกตัวนี้คือเพศผู้เนี่ยเป็นพ่อฝูงเนี่ยเนาะ
ครับใช่ครับ
เป็นพ่อฝูงนะครับ เออ ตอนนี้ก็ได้น่าจะได้ขวบแล้วเพราะว่าน้องเกิดมาแล้วขวบขวบหน่อยๆแล้ว
ครับ
นั่นคือน้องเขาเป็นลูก
เพิ่ม
สาวของเบิ้มพันล้านกี่เดือนแล้วนะตัว
ประมาณสี่เดือนนะครับ
สี่เดือนแล้วนะครับนี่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 ตัวนี้อู้หลอดใบมีนะครับ
ครับมีครบ
ยอลูกยอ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  นี่ตัวนี้ครับตัวนี้
ท้าย
เออ
บั้นท้ายใหญ่สวยดี
นี่ลูกสาวเบิ้มครับ อู้ท้ายสวยท้ายสวยนะครับ หางไม่ดอกนะ
ไม่ดอกครับ
เออแม่ก็ไม่ดอกลูกลูกก็ไม่ดอกนะครับ
ไม่ดอก ครับผม
โอ้สวยตัวนี้สวยนะครับลูกสาวเบิ้มครับมีหลอดใบ เออสามชีวิตกับหนึ่งหัวใจครับหนึ่งแสนหกหมื่นนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเดี๋ยวมาดูท้ายแม่ก่อน โอ้ท้ายดีนะครับแม่นี้ถ้าอ้วนขึ้นมากว่านี้ท้ายนี่เป็นท้ายมะนาวตัดเต็มเปี้ยครับ พวงหางใหญ่นะครับพวงหางใหญ่ รังนมใหญ่นะครับรังนมดีนี่
ยอ อ่า
ยอลูกยอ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  รังนมโอ้รังนมดี โอ้โครงสร้างดีครับอ่าง เอาละ ไปเราไปแม่ต่อไป นี่ครับออกมาแล้วครับแม่ที่สามครับแม่นี้ชื่อแม่
แม่สร้อยครับ
แม่สร้อยนะครับแม่สร้อยส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะ
ร้อยสามสิบเจ็ดโอ้แม่นี้ยาวแม่นี้ยาวครับ อ่าถุงเท้าชัดเจนมีลูกติดไหมเนี่ย
มีครับเพศผู้นะฮะ
เป็นเพศผู้หนึ่งตัวเนาะ
ครับ
เอ่อในท้องก็
เป็น หลานแก้วฟ้าเป็นควายเผือกอะฮะ
อ๋อพ่อเผือกมาทับเป็นหลานแก้วฟ้านะครับกี่เดือนแล้ว
ประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆนะ
เจ็ดประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับเปิดเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในท้องเนี่ยเป็นหลานของแก้วฟ้าพ่อที่ทับเป็นเผือกไหม
เผือกครับ
เป็นเ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ผือกเนาะ อ่ะไม่แน่อาจจะได้ลูกเผือกนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นตัวเมียด้วยเนาะเพราะว่า
ใช่
ลูกก็ที่เกิดมาแล้วนี่เป็นตัวผู้
ใช่ครับ
อืม แปดหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
แล้วแล้วแม่นี้ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวที่สามในท้องนะฮะ
ตัวที่สามในท้องโอ้แม่นี้ยาวนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นควายที่น่าเชื่อถือ
เออแข้งขาถุงเท้าสีขาวชัดเจน เออ แล้วก็ลักษณะนะครับอยู่ที่อ่าหน้านี้ก็ อ่า ตาแต้มก็ยังไม่ชัดเจนมากนะครับแต่ใบหูนี่อู้ขาวโพลนนะครับ ปากสีขาวมีจุดรอบคางมีอ่องอ่าอ่องก็สองอ่องเป็นลางๆครับ แล้วก็หน้าอกนี่ใหญ่ครับหน้าอกใหญ่แข้งขาถุงเท้าชัดเจนแบบนี้ครับเล็บใหญ่ฉีกหาง เออลักษณะควายไทย มาเต็มเปี้ยครับคอปลาหมอคอเผือกเอ้ยคอตันนะครับเนี่ยคอตะคุยหนามากเลย นะครับอยู่ตรงนี้กลางตัวนี้จะเป็นขวัญนะครับ แล้วก็อยู่เหนือสวะก็มีขวัญนะครับ อ่า แล้วควายแม่นี้ท้ายมะนาวตัดโอ้พวงหาง พวงหางสวยนะครับ ควายสามแม่นี่พวงหางสวยทุกแม่เลย พวงหางใหญ่ครับ เออ แล้วก็ท้ายเนี่ยเป็นท้ายมะนาวตัดนะครับ ท้ายมะนาวตัดควายจริงๆแล้วควายมีความสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบนี้จะเป็นควายที่ทับง่ายนะครับทับง่ายแต่ถ้าอ้วนมากๆนี่บางทีก็ทับติดยากเหมือนกัน เออแต่ถ้าอยู่ในประมาณนี้ไม่ผอมนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นถือว่าเป็นควายอ้วนแต่ก็ไม่ได้ผอมเป็นควายพอดีพอดี เนี่ย ตอนนี้แน่ๆเรามั่นใจว่าติดเนาะ
ครับ
อ่าอยู่ในท้องนี่มั่นมั่นใจมากว่าติดเพราะว่าเจ็ดเดือนแล้วไม่มั่นใจได้ไง <laughs> เออแปดหมื่นห้าก็ท่านผู้ชมครับไหนลูกเขาตัวไหนครับ
ครับผม ก็ตัวโน้นครับนะครับข้างข้างท้ายนะฮะ
โอ้นี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ นี่นะครับเป็นลูกชายนะครับ นี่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  ลูกก็น่าจะขวบแล้วมั้งนี่
ใช่ครับ
เออหัวใหญ่ครับเขาเปิดเปิดนะครับตัวนี้
เอาเปิดกว้าง
เออหน้าใหญ่ หัวใหญ่เขาเปิดเป็นลูกพ่อยังไงครับพ่อเขา
เป็นพ่อบ้านๆเนี่ยครับ
อืมเป็นพ่อคุมฝูงบ้านๆเนี่ยครับแต่ว่าให้ลูกออกมาดีนะ ถือว่าหน้าตาหล่อนะเนี่ยยอลูกยอยอเออเอาก็เชื่องดีเนี่ย
อยู่ข้างตัว
จับได้นะครับจับได้มาลูกมา น่ะ เนี่ย ขึ้นย่องแน่ โอ้ยาวว่ะเหมือนแม่เลย ยาวนะครับเนี่ยแข้งขาดี ตัวยาว สีสวยนะครับออกสีนวลดอกเหลา อืมที่ดอกเหล้าจะว่าเป็นตรงไหนดอกดอกเหล้าก็ได้ ได้ยินแต่เขาว่า เออ โอ้ ถือว่าหล่อถือว่าหล่อครับ นี่ ก็ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่มีตัวผู้เช็คสัตว์นะครับนี่เช็คได้แล้วนี่ ตามได้แล้วนี่ตัวเท่านี้ เออ สองชีวิตนี่เนาะกับหนึ่งหัวใจเนาะแปดหมื่นห้าครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับผม
อ่าสนใจก็ อ่าทักมานะครับ วันนี้เราเปิดมีแม่มีแม่สวยนะครับ
สวย
อ่าอยู่ในท้องสามเดือนนิดๆนะครับ แล้วก็ลูกตามนี่เป็นตัวผู้นะครับสี่เดือน เปิดไว้ที่หกหมื่นห้าเนาะ
ครับ
อ่าเป็นหลานทองตีนโตอยู่ในท้อง แล้วก็แม่
แม่สาย
แม่สายนี่นะครับ อ่าหลานของแก้วฟ้าอยู่ในท้องประมาณเจ็ดเดือนกว่า ลูกตามตัวนั้นไม่ใช่ลูกตามลูกติดนะครับ ลูกเขาแท้ๆนะครับอ่าแล้วก็สองชีวิตกับหนึ่งหัวใจในท้องนี่แปดหมื่นห้าครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เออแม่นี่อุ้ยยาวยาวแม่นี่ยาว แล้วก็มีแม่
อันนู้น
เออ
แม่สายครับ <laughs> อันนี้
โอ้อันนั้นแม่สายอันนี้แม่
อันนี้สร้อยครับแม่สร้อย
แม่สร้อยนะครับตัวตีนี่แม่สร้อยรุ่นแม่สายนะครับสามชีวิต ลูกตัวโตเป็นเพศผู้ ลูกตัวเล็กเป็นเพศเมียเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ มีหลอดใบอยู่ในท้องแม่ก็เป็นหลานของทองกินโตเหมือนกันนะครับ แสนหก
ครับ
อ่าแสนหกนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าสนใจก็ ติดต่อมา ที่เบอร์เลยนะครับพี่สมยศ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
สองสามห้าสาม
สองสามห้าสามนะครับโอ้ควายตัวนี้ สีสวยจริงเลยนี่นะลูกแม่สร้อยนี่นะ
ครับ
เออ เอา
ก็คือทุกทุกแม่นี่ก็คือถ้าสนใจก็เดี๋ยว เรียกหมอมาเช็คมาอะไรให้ให้ให้มั่นใจ
มาเอาตรวจท้องให้ด้วย
ครับผม
นะครับ อ่าทุกแม่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าตกลงซื้อตัวไหนตรวจท้องให้นะครับ เพื่อความมั่นใจ
ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้มั่นใจทุกตัวเลยครับว่าท้องแน่นอนนะครับ อ่าไปดูตัวผู้ไหม
ครับเดี๋ยวดูตัวผู้หน่อยฮะ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูตัวผู้นะครับ มีมีตัวผู้อีกตัวหนึ่งเข้ามาคุมอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อก่อนนี้เจ้าภูเจ้าภูเพชรอยู่นี่
ครับ
แล้วก็ท้องไว้เลย แล้วก็ตอนนี้มีตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไปไปพาไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับ ขอรบกวนใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านที่เลี้ยงควายแล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะครับ มาแล้ว เมื่อก่อนไม่มีนะครับ ของวัวตอนนี้มาแล้วครับ ชื่อสินค้าชื่อผลิตภัณฑ์นะครับ ชื่อ วินเนอร์นะครับวินเนอร์เนี่ยมาจาก อ่า ที่เดียวกันกับ เจ ที Smart Buff นะครับ เป็นงานวิจัยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับ สำหรับวัวโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ครับ ผลิตจากนวัตวัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปราศจากยูเรียปนเปื้อนนะครับ แล้วก็ปลอดสารพิษและสารตกค้าง ดียังไงครับ ก็คือเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับทำให้ระบบสืบพันธุ์เนี่ยที่ทรุดโทรมไปเสื่อมโทรมไปแล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในลำตัวของวัวของของวัวของท่านนะครับ แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างก็คือระเบิดโครงสร้างนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารนะครับ นี่ คือ ผลิตภัณฑ์นะครับ ชื่อวินเนอร์นะครับ ปริมาณการใช้นะครับสองช้อนเท่ากับ อ่าหญ้าประมาณสัก สิบกิโลกรัมก็ได้นะครับโรยไปที่หญ้านะครับแล้วหรือผสมน้ำได้ห้าสิบลิตรนะครับสองช้อนนี้นะครับ หรือจะให้วัวเป็นฝูงทีเดียวเลยก็ได้นะครับหนึ่งถุงนี้นะครับห้าร้อยกรัมนี่นะครับ เท่ากับหญ้าห้าร้อยกิโลกรัมหรือน้ำ สองพันห้าร้อย ลิตรนะครับท่านผู้ชมครับซองนี้ผสมกับน้ำได้ สองพันห้าร้อย ลิตร ต่อวัวหนึ่งฝูงใหญ่ๆเลยนะครับอ่าหรือจะให้กินวันละหนึ่งครั้งต่อวัวหนึ่งตัวก็สองช้อนต่อน้ำห้าสิบลิตรนะครับท่านผู้ชม ห้าร้อยกรัมนี่นะครับราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นของควายเป็นพ่อพันธุ์สูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ อ่าพ่อพันธุ์ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันนะครับคงสภาพกล้ามเนื้อและโครงสร้างนะครับขณะที่เราทับหรือผสมฝูงใหญ่นะครับไม่ยุบไม่ซูบไม่ผอมนะครับช่วยให้น้ำเชื้อแข็งแรงนะครับบำรุงสเปิร์มนั่นแหละครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมรักษาสมดุลในระบบขับถ่ายนะครับนี่คือระบบพ่อพันธุ์นะครับบำรุงสเปิร์มสุดยอด อ่าควายรุ่นนะครับสูตรนี้สีเหลืองนี่นะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรค เพิ่มน้ำหนักโตตามพันธุกรรมนะครับเร่งสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างกำจัดของเสียเพิ่มเชื้อดีนะครับกระตุ้นการเจริญเติบโตการกินอาหารและหญ้านะครับนี่ตัวนี้เป็นควายรุ่นนะครับจากแปดเดือนหย่านมนะครับเป็นยันสามปีเลยนะครับตัวนี้กินดีมากนะครับโตไวระเบิดโครงสร้างคือสูตรนี้นี่คือสูตรแม่พันธุ์นะครับสีชมพูนะครับ แม่พันธุ์นี้ก็เสริมภูมิคุ้มกันนะครับลดกาลดโอกาสเสี่ยงจากการแท้งนะครับกระตุ้นการเป็นสัตว์ให้ไวขึ้นนะครับหรือควายตัวไหนที่เป็นสัตว์แล้วทับไม่ติดหรือไม่ค่อยเป็นสัตว์นะครับกินเข้าไปเลยครับ อ่า เจ ที Smart Buff นี้ก็จะไปทำงานเขาเองนะครับทำให้ควายตัวนั้นทับติดง่ายขึ้นสัตว์ง่ายทับติดง่ายแล้วก็อ่าลูกในท้องก็ ลดความเสี่ยงของการแท้งนะครับฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์ดีนะครับกระตุ้นการเป็นสัตว์ได้ง่ายนะครับช่วยให้ลูกในท้องสมบูรณ์นะครับบำรุงน้ำนมแม่ด้วยนะครับ เพิ่มเอ่อเพิ่มปริมาณน้ำนมและสารอาหารให้กับ นมของแม่ด้วยนะครับนี่สูตรนี้ สูตรนี้เป็นสูตรอ่าพิเศษนะครับของควายนะครับเจทีสมาร์ทบัฟเนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม อ่าและโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับควายใหญ่ควายเล็กควายโตควายตัวผู้ตัวเมียกินได้หมดเลยครับ อ่าสำหรับราคานะครับสูตรนี้ อ่าสำหรับราคาสูตรนี้ก็คือแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับสูตรนี้ครับอ่าอัตราการใช้ของสูตรนี้นะครับก็คือสี่ช้อนต่อน้ำ ห้าสิบลิตรนะครับสี่ช้อนต่อน้ำห้าสิบลิตรนี่นะครับสำหรับอ่ากระปุกเล็กนะครับสองช้อนนะครับต่อน้ำสามสิบลิตรนะครับหรือใส่หญ้าประมาณสักหนึ่งถึงสองกิโลกรัมนะครับโรยกับหญ้าวันละหนึ่งครั้งนะครับสองช้อนน้ำสามสิบลิตรหรือจะโรยกับหญ้าก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้ราคาสามร้ ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมซื้อครบสามอ่ากระปุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของควาย อ่ากระปุกหรือว่าจะเป็นของวัวก็ได้ครับ รวมกันทั้งควายและวัวนะครับ ราคาเท่ากันนะครับสามร้อยเก้าสิบบาท อ่าผลิตภัณฑ์เจทีสมาร์ทบัฟนะครับ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะ ครบสามชิ้นเมื่อไหร่นะครับ แถมเสื้อยืดแขนยาวหนึ่งตัวนะครับสำหรับสูตรของวัวนะครับ ถ้าท่านไหนซื้อครบสามถุงนะครับ ราคาลดทันทีครับ เหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ แถมเสื้อแขนยาวอีกหนึ่งตัวนะครับ ฟรีค่าส่งทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมารับชม อ่าพ่อพันธุ์ พ่อคุมฝูงนะครับ ที่อยู่ที่คอกของพี่สมยศนะครับ อ่าเจ้านี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเจ้าถังเงินฮะ
ถังเงินนะครับแล้วเจ้าถังเงินนี่เหล่ากอยังไง
เป็นหลานเปียวใหญ่ครับทองสุกฮะ
เป็นหลานเปียวใหญ่อ๋อพ่อทองสุกนะครับ เปียวใหญ่นะครับ นี่เป็นหลานเขา พ่อเขาเป็นลูกลูกของทองสุกนะครับ
ทองสุก
อยู่กับเสียโจ้แถวสร้อยละครนี่แหละครับ พ่อเขาผมจำชื่อไม่ได้อยู่ในฝูงนั้นชื่อ อ่า ชื่ออะไรมันผมจำไม่ได้แล้ว นั่นแหละ โอ้ อายุเท่าไหร่นะเนี่ย
สิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือน
ครับ
โอ้ หน้าใหญ่หัวใหญ่ครับ
ครับ
เออ ตอนนี้เขาทับได้ยังเนี่ย
เอ่อ ทับได้แล้วฮะ
เนี่ยนะ
ตอนนี้ข้างๆบ้านก็โดนสอยไปสองสามแม่เลย
ไงติดติดไหม
ติดครับ
โอ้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 ทับได้แล้วนะครับ อืม โอ้เล็บใหญ่จริงๆเล็บใหญ่ ตอนนี้สูงเท่าไหร่นะ
อืมน่าจะร้อยสี่สิบบวกครับผมก็ยังไม่ไม่ได้วัดนะฮะ
สี่สิบบวกสี่สิบ น่าจะมีสี่สิบบวกสี่สิบสี่สี่สิบสามสี่สิบสี่น่าจะได้นะผมว่านะ เออ โอ้ไข่ดีครับ ทับทับทับเท่าไหร่นะทับจริงอ่ะ
พันห้าครับ
พันห้าเนาะ
พันห้าครับ
โอ้
ก็ถ้าโซนใกล้ๆบ้านนี่ก็ มาได้เรื่อยๆครับหมายถึงว่าก็สองรอบสามรอบเอาจนจนติดนะครับ
อืม ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับน้องยายดานี่นะครับ อ่าอยากจะได้ เหล่าของพ่อทองสุกนะครับ นี่แหละครับเป็นชั้นหลานนะเอามา เอามาทับจริงได้ครับพันห้า รับประกันจนติดนะครับ
ครับ
ลักษณะดีนะ อืมดูหน้าใหญ่ อ่าดูหน้าใหญ่ดูตาเนี่ย ปูนออกมานะครับโอ้หัวโหมกหัวโหนดีมากเลยนะ
หัวโนกหัวโนกครับ
ลักษณะทรงเขาแบบนี้นะครับขึ้นมาอย่างนี้เป็นทรงเขา ที่กำลังนิยมในตอนนี้นะครับอ่า นี่ อ่า สิบเก้าเดือนตอนนี้ทับได้แล้ว มีมีมีคนเอามาทับแล้วแล้วก็ติดซะด้วย
<laughs> ติดแล้ว
สามแม่แล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ
เออนั่นแหละ <laughs> เป็นบางตัวนะครับบางตัวก็ยังทับไม่ได้แต่บางตัวก็ทับได้ ก็ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าทับติดก็คือควายรุ่นนี้มันทับได้อยู่แล้วเนี่ย
ครับทับได้
มันสมบูรณ์นะแล้วก็ตัวใหญ่เออ
สมบูรณ์
คอนี่หนาปึกเลยนะครับ โอ้ น่าจะอนาคตก็น่าจะมีร้อยหกสิบเหมือนกันนะควายตัวนี้เนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุแค่สิบเก้าเดือนนะครับร้อยสี่สิบน่าจะ ร้อยสี่สิบห้าหรืออาจจะถึงแล้วนะเนี่ย อืม
ก็น่าจะใกล้เคียง
เออตัวใหญ่นะครับ
ครับ
เป็นหลานของทองสุขครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ถ้าดูอยู่ถ้าอยากได้เลือดยังไงก็จูงตัวเมียมานะครับ หรือจะให้พาไป
ได้ครับ
ก็ไปใช่ไหมอยู่แถวๆนี้เนาะ
ไป ครับไปได้หมด
<laughs> แถวตำบล
<laughs>
หนองยายดาทับทันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เอาละ พายชาแนลชัยมงคลก็ อ่าขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีคร
คัรับขอบคุณครับ
บ